สวัสดีครับ พบกับช็อตลูกหนังวันนี้มีข่าวพรีเมียร์ลีกย้อนหลังมาฝากครับ พรีเมียร์ลีกได้ออกมาชี้แจงถึงการตัดสินที่เป็นประเด็นในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอกับคริสตัลพาเลซ ศูนย์ต่อศูนย์ โดยลิซานโดรมาร์ติเนซปราการหลังของแมนยูไนเต็ดกระโดดยันสองขาใส่ไดจิคามาดะของพาเลซซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในครึ่งหลังและมีการแจกใบเหลืองแก่มาร์ติเนซเท่านั้น ส่งผลให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลและนักวิเคราะห์ว่ามันสมควรเป็นใบแดงหรือไม่ หลังเกมได้ออกมาอธิบายว่าผู้ตัดสินได้ทำการตัดสินจากการเข้าปะทะของมาร์ติเนซว่าเป็นการเข้าบอลที่ไม่ระวังแต่ไม่มีการสัมผัสร่างกายของคามาดะ วี เอ อาร์ ได้ตรวจสอบแล้วและเห็นว่าการตัดสินของผู้ตัดสินในสนามไม่ผิดพลาดจึงไม่เปลี่ยนเป็นใบแดงตามข้อกำหนดของกฎเกม การตัดสินครั้งนี้เป็นที่ถกเถียงอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะในแง่ของความรุนแรงที่อาจจะส่งผลต่อเพื่อนร่วมอาชีพแม้ว่าจะไม่เกิดอันตรายจากการปะทะดังกล่าวไว้เจอกันในข่าวต่อไปสวัสดีครับ